ในการใช้ Object Selection Tool นะครับ ทำการ selection นะใน Affinity นะครับแบบนี้นะครับ อาจจะต้องไปเปิด ฟีเจอร์ ก่อนนะครับใน Edit นะครับแล้วก็มาที่ Setting นะครับ เพื่อที่จะเปิดตัว Machine Learning Module นะครับ Segmentation นะครับตัวนี้นะครับต้องเปิดนะครับ โหลดแล้วก็ install มันแล้วก็ restart โปรแกรม นะครับ ถึงจะใช้ได้ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราเปิดไฟล์นะครับ มันอาจจะใช้เวลา ในการคำนวณเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า เนี่ยอย่างเงี้ยครับใช้เวลาในการคำนวณเล็กน้อยนะครับเนี่ยรูปนาฬิกาเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเสร็จนะครับพอมันคำนวณเสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะให้เลือก selection เป็น แถบเฉียงๆนะครับอันนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเลือกท้องฟ้าได้ หรือว่าเราจะทำการ คลิกแล้วลากครอบแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเลือกให้นะครับ จะใช้เวลาในการคำนวณเล็กน้อยนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ อาจจะเอาจักรยานด้วยนะครับ ก็กดไปนะครับ นะส่วนไหนด้วยนะครับแบบไหนนะครับแล้วกดไปได้เลยนะครับ มันก็ จะทำ selection ให้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ